สวัสดีครับ พบกับผมช่าง Joe DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องจุด mark บนแก้มยางรถยนต์นะครับ เวลาเราซื้อยางรถมาใหม่นะครับ มันจะมีสังเกตว่ามันจะมีจุด mark สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจุด 2 จุดนะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มที่จุดสีเหลืองก่อนนะครับ ที่จุดสีเหลืองที่แต้มไว้บนแก้มยางนะครับ มีความหมายว่า บริเวณยางที่มีน้ำหนักเบานะครับ เมื่อเทียบกับบริเวณอื่นนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าในการผลิตยางแต่ละล็อตนั้น ยางแต่ละเส้นมันจะมีน้ำหนักยางคงที่ไม่เท่ากันหมดทั่วทั้งเส้นนะครับ ดังนั้นผู้ผลิตยางจึงจะทำเครื่องหมายไว้โดยการแต้มสีเหลืองเอาไว้นะครับ เพื่อให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับยางหรือว่าช่างนะครับ รู้ว่าบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่น้ำหนักเบาที่สุดของยางเส้นนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปประกอบกับกระทะล้อ แล้วก็จะเอาบริเวณจุดสีเหลืองนะครับ ให้ไปตรงกับวาล์วเติมลม นั่นเองครับ เพราะว่า บริเวณ วาล์วเติมลมของล้อแม็กนะครับ จะเป็นบริเวณที่มีน้ำหนัก สูงสุดของล้อแม็กนะครับ มันจะได้ มีน้ำหนักที่สมดุลกันนะครับ แล้วก็จะช่วยการถ่วงล้อให้ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่เปลืองตะกั่วถ่วงยางด้วยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับจะเป็นจุดสีแดงนะครับ สีแดงนั่นก็คือว่าจะเป็นบริเวณ จุดที่หนักที่สุดของยางนะครับ ตัวนี้ก็เขาจะเอาไว้ให้ผู้ผลิตนะครับ ให้ไปประกอบกับล้อแม็กนะครับ บริเวณที่ส่วนที่เบาที่สุดของล้อแม็กนะครับ เขาจะเอาส่วนที่หนักที่สุดของยางนะครับ ไปตรงกับส่วนที่เบาที่สุดของล้อแม็กนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลที่สุดนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ นั่นก็คือเส้นที่แสดงบริเวณหน้ายางนะครับ ที่เป็นเส้นสีแดงๆนะครับ เส้นสีแดงๆสีเหลืองๆฟ้าๆอันนี้นะครับ ก็คือว่าเขาจะบอกว่าบริเวณส่วนนี้ครับ ที่จะกลมที่สุดของ หน้ายางนะครับ เวลาเราไปใส่กับรถแล้วนะครับ ให้เราเอา เส้นส่วนที่เป็นสีแดงๆนะครับ ออกทางด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ หรือว่าด้านในทั้งสองข้างก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราเอาใส่ในด้านเดียวกันหรืออย่างเช่นภาพด้านบนนะครับ เราเอาไปใส่ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ รถคันนั้นก็อาจจะกินซ้ายนะครับ ทำให้ต้องทำการตั้งศูนย์ใหม่ครับ ตามภาพข้างล่างนะครับ ให้เราเอาเส้นทั้งสองด้านนะครับ ให้ ออกทางด้านนอกทั้งสองด้าน หรือว่าเข้าด้านใน รถทั้งสองด้านนะครับ ก็จะเป็นการสมดุลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูลายหน้าดอกยางด้วยนะครับ ต้องให้ ลายหน้าดอกยางนะครับ หมุนไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ตามลูกศรชี้บอกที่แก้มยางครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองดูรถผมนะครับ ว่าของรถผมมันจะมีอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้ เป็นหน้าฝนนะครับ ยางก็เลยสกปรกนิดหน่อยครับ บริเวณจุกลมนะครับ เดี๋ยวดูบริเวณยางครับ นี่ครับของผมอยู่บริเวณนี้ครับ ก็ถือว่าใกล้จุกลมเหมือนกันนะครับ ถือว่าก็พอใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกข้างนะครับ ฝั่งนี้ จุดสีเหลืองอยู่บริเวณนี้นะครับ สีจะเริ่มจางไปแล้วครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วครับ สีก็เริ่มจางลงไปครับนี่ครับ ตัวนี้นี่ตรงกับจุกลมพอดีเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปสำรวจรถของเพื่อนๆดูนะครับ ว่า จุกลมของเพื่อนๆครับ ตรงกับมาร์คที่ยางหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ตรงก็อาจจะเอาไปแก้ไขได้นะครับ เพราะว่า มันจะได้ล้อของเราจะได้สมดุลกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมช่างโจ DIY ในวันนี้ครับ วันนี้ช่างโจขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ